สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันสักหนึ่งคลิปนะคะ กับคำถามที่ถามมาทำไมเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ นะ เรามาดูกันซิว่าทำไมเขาคิดว่า ความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นไปไม่ได้ นะจ๊ะ random คือการสุ่มถ้าจะให้มันตรงกับ พลังงานของคุณต้องดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มา เรามาดูกัน ทำไมเขาถึงคิดว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ มาดูก่อนเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง The Death King of Wands The Death The Death Nine of Pentacles เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขามองความสัมพันธ์ว่า เราซึ่งมีความแตกต่าง เราซึ่ง มันมองถึงความต้องการที่เขาไม่แน่ใจเลย เกิดความรู้สึกไม่แน่ใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือน ถ้าเราคิดว่าเราต้องการมาก อยากได้มาก อยากพัฒนาความสัมพันธ์มาก เกินไป มันอาจจะเป็นการคาดเดาหรือการคาดหวังที่มันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมีพลังงานแห่งความต้องการนั้นสูงไปไหม ความปรารถนาที่มันปรารถนาที่มากเกินไปของอีกฝ่าย หรืออาจจะเป็นของตัวเขาเอง ความปรารถนาที่มันอยากจะเข้าหา อยากจะพุ่งเข้าชน มันมีความต้องการในความปรารถนานี้มาก แต่เขาอาจจะพยายามยับยั้งชั่งใจไว้ก็ได้นะ เป็นความปรารถนาที่มันดูมีความแตกต่างค่ะ บางคนฐานะต่างกัน บางคนฐานะต่างกัน บางคน สถานะต่างกัน บางคนเป็นคนเป็นเจ้านายไป <laughs> ถุงทอง เอาอีกแล้วเหรอลูก อ่ะนั่งลง นั่งลง ถ้าหนูจะนั่ง นั่งลง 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 นั่งก่อน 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 ทำไม 2-3 วันนี้หนูเป็นแบบนี้ล่ะลูก หนูไม่ค่อยเป็นแบบนี้นี่นา อ่ะ ทำไมอ้อนจังเลย อ่ะ นั่งลงก่อน หนูนั่งลง หนูนั่งลงลูก หนูนั่งลง ถ้าหนูจะอยู่ตรงนี้หนูนั่ง หนูนั่งลง เก่งมาก นั่งลง ให้มาม่าทำงานก่อน เดี๋ยวจะกินขนม เดี๋ยวมาม่าให้กินนะ อ่ะ นั่งลงนะ มันมีความรู้สึกถึง มันอาจจะมองถึงสถานการณ์ที่ใครบางคนในที่นี้ดูฐานะดีเกินไป โปรไฟล์ดีเกินไป มองถึงความไกลเกินเอื้อม ไกลเกินเอื้อม เขามองความสัมพันธ์ที่มันไม่ง่ายเลยค่ะ มันไม่ง่ายต่อการที่จะพัฒนา ต่อการที่จะเดินไปกับความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา บางคนอาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกัน มีอายุที่แตกต่าง มีฐานะที่แตกต่างกัน เลยมองว่ามันอาจจะไม่ได้มีคุณสองคนก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง อาจจะเป็นนิสัยที่แตกต่างก็ได้นะ มันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ เป็นนิสัยที่แตกต่างกันก็ได้เหมือนกัน หรือว่าในความสัมพันธ์ เดี๋ยวนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูมีความขัดแย้งอยู่ในตัว อยากจะพัฒนามาก อยากจะไปมาก อยากจะเริ่มต้นด้วยกันมาก แต่ว่ากลัว มีความกลัวเป็นหลักอยู่ มีความกลัวเป็นหลักอยู่ค่ะ กลัวอะไร มีความไม่เหมาะสม กลัวสถานะ กลัวคนอื่นเอาไปพูด กลัวคนเอาไปนินทา กลัวอะไร มีความกลัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่แล้ว มีความกลัวความอาจจะมองถึงกลัวความไม่จริงใจ กลัวจะเป็นรักที่ไม่จริง กลัวพอพัฒนาไปแล้วสุดท้ายไปกันไม่ได้ ใครคนนี้มีความกลัวค่ะ มีความกังวลใจอย่างหนักมาก เรียกว่าเขาเองเขาอาจจะอยากตัดไฟแต่ต้นลมก็ได้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ราศีมังกร ราศี มีน ไฟเมษสิงห์ธนู เขามองความสัมพันธ์นี้ว่ามองไม่เห็นทิศทางของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ทิศทางที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี บางคนอาจจะคบกันแล้ว มันเปิดเผยไม่ได้ มันเปิดเผยไม่ได้ มันไม่คู่ควร มันไม่เหมาะสม มันไม่คู่ควร มันไม่เหมาะสม เขามีความกลัวมากเลยนะ กลัวอะไรขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจที่ ก็เลยต้องตัดสินใจตัดไฟแต่ต้นลมหรือเปล่า บางคนอาจจะมองถึงการความต้องการของคนที่มีมากเกินไปด้วยล่ะ พอความต้องการที่มีมากเกินไปและอีกฝ่ายหนึ่งให้ไม่ได้ ด้วยไลฟ์สไตล์ ด้วยนิสัย ด้วยชีวิตประจำวันที่แตกต่างหลายๆอย่าง มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง มันเกิดการ เอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน นำมาซึ่งความวุ่นวายใจค่ะ นำมาซึ่งความวุ่นวายใจ มันอาจจะเป็นความต้องการของใครบางคนที่มากเกินไปจริงๆนะ หรือเขาต้องการหรือเขาเองต้องการความรักที่มองถึงอนาคตได้ค่ะ ความรักที่มองถึงอนาคตไปไกลๆรักที่มีความมั่นคง มองถึงการแต่งงานมองถึงความสุขที่เติมเต็มมองถึงเรารักกันเราจะก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไป เหมือนกับเขาอยากได้ความรักสักความรักหนึ่งเอาอย่างนี้เหมือนกับเขาภาพโดยรวมๆนะเหมือนเขาต้องการความรักสักหนึ่งความรักที่เป็นของเขาที่มองถึงความรักที่มีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลการแต่งงานชีวิตครอบครัวได้ แต่มองจากคุณแล้วเนี่ยเขามองไม่เห็นไง เขามองไม่เห็นประเด็นนั้น แล้วทำไมล่ะ ทำไมเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ล่ะ ทำไมเขาถึงมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อยนะ มันรู้สึกเหนื่อย Two of Cups มันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกมีความใช่ถึงเราจะรักกันก็ตามแต่มันมีความแตกต่างมีใครในที่นี้ควบคุมและ control ค่ะ หรือนัยยะสำคัญหนึ่งอาจจะยังมองไม่เห็น ความสัมพันธ์ที่ มันรักกันแต่มันมีเหตุผล มีการควบคุม กัน มีความเอาแต่ใจของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งเขาอาจจะไม่อยากแบกรับก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้คือความแตกต่าง มาก ความแตกต่างที่มากเกิน The Chariot เป็นคนที่แรงๆตรงๆ เป็นคนที่ชอบเอาชนะ ชอบลุย ดันทุลังอะไรอย่างเงี้ยบางทีในความคิดของเขานะ เราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะแต่ในความคิดของเขาอ่ะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกต้องแล้ว หรือบางทีมันเป็นความรู้สึกว่า มันดูไปกันไม่ได้แต่เราฝืนที่จะไปกันอยู่ ทำไมเขาถึงคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นด้วยนิสัยค่ะ อาจจะเป็นที่นิสัยที่ดูเข้ากันยากเพราะความเอาแต่ใจของอีกฝ่ายเพราะการถูกควบคุม เพราะการที่เป็นคู่สักคู่หนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนที่เงียบและมีคนที่แรงมีคนที่พูดและมีคนที่ยอม อีกคนพูดอีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมรับในความคิดเห็นแต่ถ้าเป็นคนที่ คิดว่า ในความคิดเนี่ยคิดว่าความคิดของฉันถูกต้อง ถูกแล้วความคิดของฉันถูกแล้วจะมาพูดอะไรก็แล้วแต่แต่ความคิดของฉันถูกต้องที่สุดแล้ว มันเป็นการเอาชนะกันนะซึ่งเป็นการเอาชนะด้วยความคิดของตัวเองเป็นหลักคนที่จะรู้จักคนที่จะรู้ตัวเองว่าผิดหรือไม่ผิดนั้นต้องเป็นคนที่เขารู้ด้วยตัวเองนะถ้าเราไปบอกเขาว่าเขาผิดหรือเราไปบอกว่าตรรกะเขาผิดเขาคิดผิดมันไม่ใช่ถ้าคนที่จะรู้ความผิดได้แล้วแก้ไขได้ต้องรู้ว่าตัวเองผิดจริงๆแต่เขาก็มั่นอกมั่นใจในความคิดของเขามันถูกต้องไง มันมองถึงความคิดที่ถูกต้องแล้ว อาจจะมีใครสักคนที่ดันทุลังมากเกินไป Temperance เก้า ถ้วย มีใครสักคนน่ะนี่แรงนะเป็นคนแรง พอไม่พออกพอใจอะไรขึ้นมาก็อาจจะเหวี่ยงวีนหรือใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีก็ได้ อาจจะเจอการถูกด้อยค่า อาจจะเจอความรู้สึกที่มันไปกันไม่ได้แล้วพูดจาแรงๆใส่กัน เขามองว่าดันทุลังไปเนี่ยก็เปล่าประโยชน์ค่ะ นั่นแหละในความคิดของเขาที่เขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คือนิสัยที่แตกต่างกันมากๆเลย การควบคุมการถูกควบคุมในความรักความสัมพันธ์ถ้าใครบางคนการอยู่ในความรักความสัมพันธ์ถ้าใครถูกควบคุมมากเกินไปมันก็รู้สึกอึดอัดอะเนาะมันก็ไม่ได้รู้สึกดีเหมือนมีแฟนแล้วเหมือน มีแฟนแล้วเหมือนต้องถูกเขาควบคุม control ถูก ให้อยู่ในสิ่งที่เขาต้องการแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ work ไพ่สลับกันได้นะคะ เขารู้สึกอึดอัดแหละ มองดูใน keyword ของไพ่คือความรู้สึกอึดอัดในความเป็นตัวเองของอีกฝ่ายค่ะ เราอาจจะไม่ได้ผิดเขาก็ไม่ได้ผิด คนเราถ้าไปกันไม่ได้ในความคิดในความอ่านในไลฟ์สไตล์ในการกระทำเราไม่ปรับตัวเขาก็ดูไม่น่าจะมีความผิดอะไรเนาะ เพียงแต่เรามองว่า มันความคิดของคุณอย่างหนึ่งความคิดของฉันอย่างหนึ่งถ้าความคิดนั้นมันไม่ใช่เป็นความคิดเดียวกันแล้วมันสวนทางกันมากขนาดนั้น ก็ถึงเวลาถึงควรจะต้องแยกจากกัน ลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า อารมณ์ของคนที่ดูแล้วมองการไกลไปแล้วว่าขนาดตอนนี้ยังลักษณะของการแค่เป็นแฟนกัน ยังเข้ากันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ ยังไปกันไม่ได้ขนาดนี้แล้วถ้าเราสองคนจะแต่งงานจะอยู่กินจะสร้างครอบครัว มันจะทนไหวไหม กับความสัมพันธ์แบบนี้ นี่แหละที่เขามองความเป็นไปไม่ได้ อาจจะไม่มีใครถ้าถามหาคนถูกคนผิด อาจจะไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด การที่คนเราสองคน นิสัยมันมีนิสัยที่แตกต่าง แต่ถ้าการปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ หรืออีกฝ่ายยังยืนยันว่า ฉันเป็นคนแบบเนี้ย ฉันเป็นคนแบบเนี้ย ฉันนิสัยแบบเนี้ยจะรับฉันได้ไหม นั่นแหละเขาอาจจะรับเราไม่ได้ก็ได้ เราเองก็อาจจะรับเขาไม่ได้เหมือนกันนะ บางสิ่งบางอย่างเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาทำถูกเราพูดเท่าไหร่ เราบอกเท่าไหร่ เราจะบอกยังไง เขาก็ไม่ฟังเราเหมือนกันนะ นั่นแหละ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างสถานะ ฐานะที่มีเมื่อกี้เห็นเนี่ย มันเป็นความแตกต่างของคนหนึ่งที่ดู แบบ ดูมี ชีวิตที่ดีมากๆ อาจจะรวยมากกว่า อาจจะเป็นคนที่ดูมีสตางค์หน้าตาดี การงานดี มีทรัพย์สมบัติดีอะไรเงี้ย The Empress เนี่ยหมายถึงคนที่แบบ มีพร้อมอะหรือความสะดวกสบายทุกอย่างแล้ว เป็นคุณนายแล้ว บางทีใครก็ไม่กล้าเข้าไปจีบ The Empress นะ บางคนอาจจะไม่ได้ดูถึงฐานะดีหรอกแต่การวางตัวการใส่เสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ค่อนข้างดีก็ได้นะจ๊ะเขามองถึงความแตกต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของคนสองคนมากกว่านะ อุปนิสัยที่เข้ากันได้หรือไม่ได้มากกว่า จากที่มองในไพ่เขามองตรงส่วนนั้นมากกว่านะคะ โอเคไหม นี่คือความรู้สึกของเขาที่เรา คงความสัมพันธ์เนี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย วันนี้วันสำคัญ วันหนึ่งของ ประเทศเรา <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะจ๊ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ